ครับพี่น้องครับวันนี้มาเบิ่งของแปลกครับผม นี่คือตุ่นครับผม ครับ หน้าตาตุ่นเป็นดีครับโตมุนดินครับผม หน้าเหียนเหียนๆเขียวสลักสลักนะครับ เป็นเป็นสี่ก้นดินยางแล้วนะครับผม ไว้ล่าโตมาในหายากครับ ครับผม เบิ่งอีกตัวหนึงครับ
กล้าอุ้มวะตัวเลี้ยง
นี่ครับ อันนี้ตัวเมียบ่นี่
แม่ลูกหาตัวผู้บ่ได้
อืม นี่คือหน้าตาของตุ่น น่ารักจังเลย เบิ่งเบิ่งหน้าด้วยหน้าด้วย มีอีกวะ เออตัวนี้ตัวไงเนอะ
ได้หมาหาตัวตัวใหญ่มันออกแม่น้อยมัน
อืมจ๊ะอี นี่คือตุ่นนะครับ ตัวใหญ่มันดื้อมัน นี่คือตุ่นครับผม สนจิตสนใจ สอบถามติดต่อได้ครับ มีลูกพันธุ์ขายครับผม อันนี้ก็ยังขยายพันธุ์ครับ เลี้ยงเพื่อความสวยงามครับผม